รวมใชเนาะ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 ครับละสิมาแจ้งทางเมย์เพื่อนผู้ก็ให้เพื่อนดีใจบ่ได้มีเงินค่าสร้างแล้ววันนี้โดยดีใจแม่ดีใจเนาะดีใจทางได้ค่าสร้างดีใจทางได้ห้องน้ำได้ห้อง,องน้ำเนาะทางทีบาร์เพื่อนให้ค่าสร้างมาเพื่อน สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขสุขคนสุขมองสุบอนมาพบมาพ่อก็สรุญมาอีกแล้วพี่น้องเลยมาพบมาพ่อก็สบุญมานี้พี่น้องสบุญกับมาทางบ้านป้าพิมเอ้ยป้าพรหรือสาวพิมอะลรพี่น้องเฮาได้มาฮอดบ้านเพิินเทากับบด้มาเนาะสองสามเมื่อได้เลยพี่น้องเลยมาพบมาพ่อก็สรุปมาอนี้พี่น้องสบุญกะซิมีข่าวดีเลยมาบอกเพิ่นหรือว่าทางสาวพิมเพิ่นอะไรพี่น้อง นี่ก็คือว่าข่าวดียังกะเฮากับไปรุ่นกันเนาะว่าซีเมนข่าวดียังสําหรับที่ว่าสีมาบอกสาวพิมพ์เพิ่นมาน,นี้พี่น้องเฮากับได้มาพบมาพ่อกันที่ยูนแหละมีข่าวดีพี่น้องมีทางผูญญ้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางประเทศฮ่องกงมีงข่าวดีมาบอกเพิ่นมาน,นี้ว่าข่าวดียังนัน่นเฮ่ากับไปเบิ่งไปชมน้ากันว่าแมนข่าวดีอียังของสาวพิมพ์เพิ่นพี่น้องเลย เฮาสีมาบอกข่าวดีพเพื่อนมะนี่แต่ว่ายังบ่ท่านได้เข้าไปซะบุนกะมาบอกมาเกาวสะก่อนเนาะเพราะว่าทางบ้านสาวพิมเพิ่นกระเช็ดห้องน้าพี่น้องแต่มอนี่ซะบุนกะมีข่าวดีมาบอกเพื่อนในนอนให้พ่อเมย์พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ากันเ้อเนาะแก่จังไดกระขอขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนท่ไว้วางใจซะบุนมอนี่ซะบุนสีมาบอกข่าวดีทั้งสาวพิมเพิ่นพี่น้องโอเคเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมน้ากันเลยว่าข่าวดียังนั่นกะไปเบิ่งน้ากันพี่น้องว่า มีข่าวดียังตอนนี้สาบ,บุญสีผ้าพเม์พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมทางเพื่อนป้าพรหรือว่าสาวพิมพี่น้องเลยได้เวลาแล้วค่ะกะเมื่อนี้กะป้าพี่น้องเลยแดดแดดพอสมควรสาบ,บุญมน้าผู้เดียวพี่น้องมันนี่หรือว่าทางเบาซีติดคัดนิดหน่อยทางรถเพื่อนมีปัญหาพี่น้องสาบ,บุญก็เลยออกมาผู้เดียวเบาซีกะอีกอกยาก่างเพื่อนกะพักพรน้ำเนาะ โดยโอเคพแม่พี่น้องเพื่อบอกเป็นการเสียลาะเดี๋ยวสบุ่สิพาพแมย์พี่น้องเข่าไปทางบ้านสาวพิมพ์เลยพี่น้องปะ่ะเข่าไปน้ากันเลยเขากลับมาหอดทางเฮือนป่าพรหรือสาวพิมพ์พี่น้องเลยมาหอดแล้วพแม่พี่น้องโอ้มาหอดเพิ่นจนตั้งเสาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยเมื่อเพื่อนคุดเพื่อนตั้งเขากลับไดม้มาเมันีก็ได้มาหอดแล้วพแมย์พี่น้องเลย โอ้โห่ผตั้งขึ้นคุดทออินทีเรียบร้อยอืมตัวพี่่น้องไงสาพิมพ์ไปทางใดด้เนาะโอ้ผนตั้งขึ้นสีเสามันนี่ผลบด,ดีมาเห็ดบ่อมันนี่ดูว่าจังใดโอ้พี่น้องผนอาจสิบดีมา เพิ่นตั้งเสาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็โคดคมทางเฮากะเป็นแต่สร้สางเพิ่นเอาเสาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยโอ้โถเพิ่นก็โคดขึ้นเนาสบายดีสบายดีอ๋อเคลียร์ดินโอ,อ้โหโถมโกนเอาไม้เดี๋ยวเอาไม้มันสิเกิดอยู่เปล่าแบบนี้ กับไทน้ำตืเมเรื่อเรือยเรียกเนงมันขึ้นเนาะไว้เป็นน้อไม้เรียงน้องบ่น้อไม้สองเวยบ่ขึ้นเป็นเนงดำๆซะอันนี้คือว่าพิมพ์น,น้ำอันนี้แต่ก่อนมันจะขึ้นใบน,นี้เนาะเป็นกออีกหนึงเป็นกออะไรบันนี้่ะเวลาฝนแห้งลมแห้งแล้วมันอันตีดังคานะออือตีดเลยตา้านออกตัดออกแล้วก็เลยเอาอัน เอาอันขี้เหงื่อหรือว่าเอาอันไม้เสษน้มานมากอันจูดเท้าใส่มันเป็นพุนนะนะมันก็มันก็แตกนอแตกเนงขึ้นมาอีกมันก็เลยเป็นดำๆแบบนี้เขาก็เพิ่งตั้งขึ้นเมื่อได้อันนี้นะเมื่อวานนี่ตั้งขึ้นเมื่อวานนี่บปล่าเมื่อวานมีสาวแต่ว่าแต่สาวก็คือคุดคุมแล้วแล้วเอาคุดคุมแล้วก็เอาคุมลงเลยโดยเอาลงเป็นหม่องเดียวเลย หลังจากคนเลี้ยตัวนี้เหมนก็ต่างเศร้าขึ้นเลยอืแต่วันนี้มือนี้มือนี้สตที่จริงเหมนกับว่าซิมาจะเศร้าเลยแต่ว่ามือนี้มันเป็นวันกรรมก้นเนาะเขาจะผักเวียกหละแต่วันนี้กับิมก็สั่งเฮสั่งไส้มาตืมเพราะว่าอันเฮไส้ก็มืดแล้วันนี้แต่เฮไท้กับบอร์มาโดยเฮไท้กับบอร์มาแล้ววันนี้เพม่อนก็เลยบอร์มาเพม่อนก็เลยเลื่อนกันไปว่าเป็นมืออื่นอเลื่อนเรียกไปเป็นมืออื่น จากคือห้องน้าน่ะจากตัวนี้มาทางนี้สองเมตรโดยจากทางนี้มาทางนี้นะสองเมตรหาซืฟนะสองเมตรคุ้นสองเมตรหาซีฟโดยมันตั้งขึ้นแบบเนาะเป็นที่เรียบร้อยเห็ดหลังคาลงทั้งนั้นคุดไปหัน่นออกมานี่ไม่ตอกเด้ไปไหนได้ไม่อ่าอันที่สั่งพร้อมกันมืออื่นโดย,โดย,โดย สั่งพร้อมยังนะใส่สั่งพร้อมกับทรายน่มาพร้อมกับกับแห่กับทรายเนี่ยไม่จักเสศษสั่งเพิ่นอันไม่ไม่มุ้งนี่คะอันไม่สี่แปดนะสี่เส้นไ่สี่แปดสี่เส้นไม่อันที่อันยาวๆนี่ฮะสามเส้นไม่อันเขาสิว่านนี่นะไม่อันเป็นเอินสี่งัวมันโดยสามเส้นสามเส้นไม่ข้าวสี่เส้น แล้วก็ไม้แป้นไม้ไม่แป้นท,ที่ว่าเฮาสิเทอันเทเทคานเทคานชีแผน่นโอ้ค<อ>่ะอันนี้ก็ส่งสิได้แท้ท่านะโดยแผ่นมานี้สร้างเพิ่นเรียบร้อยแล้วไหมโดยซื้อเองหรือว่ามีผู้มีผู้ซื้อให้<อ>กะอันเต้าคึ่มเพิ่นว่าสีเบิง่งออ๋เงินก้อนหนะตาตา เพิ่งกษาเบิงอีกเทือว่าจากสิพอหรือบ่เพิ่นวาอ๋อทั้งส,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 สาเกลือสร้างมาพร้อมกันเลยบ่ท้างแฮกับทรายโดยกะไม้โดย,ยโดยก็ถือว่าเป็นได้เนาะเป็นประตูปัยังเด้ยังบ่ได้ประตูประตูยังบ่ได้ประตูนี้ท่าได้ประตูอันพิมพ์กันยังบ่ไปถามเบิงเพราะว่าบ่ม,มีหลดไปนั่นแหละก็เลยยังบ่หู้ราคาประตูอันมองไม่ก็มีเพราะมอง่นขายไม่ มีอยู่บอบ่มีประตูต้องเป็นห่านอีกต่างหากแต่ว่าพิมพ์เห็นเขะเจ้าเห็ดคายอยู่ในเฮือนตัวเองบ่อนี่นะแบบว่าคิดว่าเขาบไดิเซาห่านเซายังอยู่นะมันมันเป็นประตูประตูไม้หรือประตูยางที่เจ้าว้าประตูไม้มันสีแพงเด้ก็ต้องเอาเป็นแบบประตูที่ว่าเป็นประตูยางที่ว่าเขาใส่ห้องน้ำโดยเฉพาะนะแบบมันมีทั้งวงกบแล้วก็อันนั้นมันอยู่ในชุดมันเลยนะที่ว่าเขาเจ้าห้องว่าประตูพลาสติกนะบอเออเออนั่นแหละ แม่แต่ว่าอันต้องไปเลือกเบื่องก่อนเนาะเพราะว่าอยากได้แบบกวงกวงแน่เพราะว่าแม่เพื่นเิดมันมันมีซ้ำเดียวคันเรื่องประตูพลาสติกค่ะมันแบบมีค่ะกว้าวงหดอกมันก็มีซมีซ้ำเดียวนั่นมันสิบลมบ่จะต้องไปเบื่องก่อนว่าบางยานติดแปแลวบ่ายันคันว่าว่าต้องเอากวงมันก็ต้องเจ้าก็ต้องสร้างวงกบต่างหางได้มันจังสิได้คำว่ากวงนี่คัน่วสิลมลดเจ้าต้องประตูมันก็ คันว่าเขามีวงกบกะเอาสังกระซี่ีย้ก็ได้เห็ดประตูสิเป็น,นยังเขาแบบวงกบเลยคะประตูเข้เากับเห็ดอันนั้นเอาแล้วก็ให้เขาสังกะสีต่อเอาสาเั็นมันจังสีกวางของน้ำก็เอาสังกะซีก็ได้น้องเพื่อนข่อยกันยังเป็นสังกะสีคือกันเอาแบบหนักก็ได้ <laughs> อื<ม>แบบเข้าวงกบแบบคันว่าอยากได้กวางเขาก็สร้างแบบบนเขาเห็ดวงกบมือนเดียเขาขายวงเ่าได้ พิมกันยังบ่อผู้พอนยังบ่ได้ถามกักก่วงกับบอกกวงไปนะก็ประมาณแปดสิบเซนเลยนะพว่าห้รุดเข็นแม่เขาไปได้รถเข็นเพิ่นก็คือบ่ได้ใหญ่ไปไหนเนาะกัลองทามเบิ่งวงกบเพิ่นเจ้าเห็ดหงน้าเจ้าบ่มีวงกบเจ้าสียเอาไมันก็ต้องมีวงกบคันประตูกับขันมันบ่มีกัยังว่าเอาเห็ดวงประตูมันก็หาสังกะสีต่อเอาคือน้ำเพื่อนเออยก็ยังใส่สังกะสีเอา แบลว่าขันเจ้าใส้สังไอประตูยางยันว่าโลบวลงโลเม่แต่กาล่องล่องเบิงก็ได้เจ้าล่องแทกเบิ้งแทกโลเม่เจ้าครับอันประตูห่าว่ามันเข่าได้บอโดยเจ้ากระแทกเอาตีนมันเพราะว่ามันต้องยู่เข่ายู่ออกโดยกาคือว่ากาสทแท้อันประตูตัวนี้ออกอืม แกประตูตัวนี้ออกแล้วก็ให้แม่ก็ขินขินอะไรพวกคูกันเพื่อนหน่อหน่อยหนึ่งตัวนี้ขินแล้วถ่ายไปนี่นี่เลยแล้วก็เอาเตียงหนามาอาบในนี่เอาเตียงมาตั้งแต่บอนั่นก็ทูสักคู่ออืก็พอดีแหละพอดีเห็ดซัมมี่แหละไปเห็ดกว้งลายกะเฮามันงบเฮาบ่พอซัมมี่ก็ถือว่าธรรมดาเละนี่มันก็ซองเมตรแล้วก็ซองเม็ดหาซิฟคูณกันก็ถือว่าบ่น้อยพี่น้องบ่น้อยบ่ใหญ่ก็พอดี จำนีพิมพ์ก็ดีใจแหละเพราะว่า<ด>เป็นห้องน้ําอันทําอิดของแม่แหละที่แม่เพ<ม>ิ่นแม่ทั้งก็ดีใจน้อยูเพราะว่าเล่ากับ,บ่ได้ใส่ห้องน้าม,มาเป็น2าปีเลยทีเรายางบ่ได้เนาะก็ทำว่าตลอดชีวิตเพิ่นเลยแล้วพราะว่าเพิ่นบบได้ใส่ห้องน้าเพราะว่าตอนเพิ่นเป็นสาวเพิ่นกระเลนเขาป่าวันนี่พอเพิ่นมีครอบครัวแล้วเพิ่นก็เริ่มมาโซมาอันนี้เพื่นก็อ้ามน้ําในเตียงเลยเขาห้องน้ําบได้โด้วย ก็ต้องว่าไม่นี่ถือว่าได้เนาะถือว่าเพื่อนสั่งมาพร้อมเฮพร้อมายแต่ว่าเรื่องประตูนี่ก็คือว่าต้องนั่งนั่งคุยกันเมื่อยค่ะน้องเล <laughs> ยก่อนใครคือเป็นยังไงนั่งยืนนี่ก็ได้โตก็นั่งวิก็ได้นั่งคุยกันนี่นนนก็ถือว่า มาเมื่อนี่กับพี่น้องเลยแต่ว่าเรื่องใหม่นี่ถือว่าได้เนาะ<ด>ย,ยังแต่ประตูหรือ<ด>ว่ายัางแต่ประตูแต่ประตูยางนี่สิเป็นปัญหายันแม่เขาล่อเขาบบได้เห็นปะแต่ว่าอันเขาก็ต้องแทกเบึงอันหลุดคิ้นแม่ก่อนเสร็จซับเรียบร้อยแล้วจังไปเบึงนั่นแหละเจ้าก็ต้องเฝ้าเบิ้งเพราะว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดแล้วเจ้าก็ต้องเฝ้าไปเบิ่งว่าถ้าว่ากะมันบบได้อีกีก็ต้องเอาวงกบรร เราวงกกมาให้เพิ่นตั้งเฮาแก่ยังก่ได้ไปหาทางป้าเพิ่นเนาะอ,อยู่ทางผู้อ่ะมื้อนี้เฮากา็ได้มากกับทางเอื้อยกัสิมาแจ้งทางข่าวดีนําแหละกับทางค่าสร้างค่าหยังแหละแต่ก็อยากไปแจ้งนําทางป้าพ่อนําไปนั่งอยู่ทางหม่องเดียวกันก็ได้เนาะ กะแบบว่าเรื่องค่าสร้างค่ายังกะบัตรแบบว่าคือเห็ดห้องน้ำห้องในแล้วเขาจังสิได้ใจสร้างเพื่นทีเดียวทางผู้ใหญ่ใจบุญเพ่นกะสิได้เห็นน้ำเพราะว่ามันเป็นเขากะสิได้เหตุคลิปให้ทางผู้ใหญ่เพื่อนเห็นน้ำป้าเดี๋ยวเ้าสิไปทางป้าพ่อน้าให้แบบว่าได้นั่งอยู่น้ำกันสิได้ขับหูน้ำกันเลยเปินโยนเขาในก่อนท่านแดดคนนะอยู่นอกเออ เอาสิกรับกล้องก่อนพี่น้องบ่านี้ก็ได้เข้ามานั่งสบายดีเด้อแม่สบายด้ <laughs> ดวยเฮ้ยนะวะห่อนนะฮ่อนพี่น้องได้มานั่งข้างในสิมานั่งลงก,กันกับเพิ่อนอีกสิมาแจ้งข่าวดีทั้งแม่เพิน่นกับสาวพิมพ์นี่แหละแม่เอ้ยก็มีทางก็ได้มาแจ้งข่าวที่ว่า ได้คาสร้างห้องน้าห้องในอะไรเนาะแต่ว่าได้ไปทีเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเงินก็นอยู่ในถุงเท่าลรแต่ว่าต้องรอให้สร้างเพื่อนเห็ดสะก้อน <No. S 1> แบบเซ็ตเรียบร้อยได้ใส่งานได้เขาก็จังชิได้เอามาใจสร้างเพื่อน <No. S 1> ก็ได้มาเป็นทีเรียบร้อยนี่แต่ว่ารอให้างทางสร้างเพื่อนมาเห็ดแต่อันนี้เงินนั้นนี้ก็ได้มาจากทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น <Yeah. S 1> อยู่ทางประเทศฮ่องกงที่รูพนซื่อสายยางมใาหา้ตะกี้อะไรไม่ รเราก็ได้มาเพื่อนก็ได้ฝากเงินมาแต่วันนี้ก,ก็ยังขีถานทางน้องเพื่อนนว้วมาเรื่องประตูประตังเลยให้ทางน้องเพื่อนถามน,นําเป็นเรื่องไม่เส้นนี่ถือว่าได้เนาะเพราะว่าเพื่อนสีมาพร้อมเฮพร้อมใช้พี่น้องเลยห้าปลสีมาแจ้งทางเมย์เพื่อนผู้ก็ให้เพื่อนดีใจบ่ได้มีเงินค่าสร้างแล้ววันนี้รอดีใจไหมดีใจเนาะดีใจทางได้ค่าสร้างดีใจทางได้ห้องน้ำเนาะทางทีบา่าเพื่อนให้ค่าสร้างมา เพิ่นก็เห็นทั้งในคลิปว่าเมยนี่ลำบากมาลายแล้วบ่มีห้องน้ำห้องในแต่ว่าได้เครื่องได้ยังแล้วยังบ่มีค่าสร้างเห็นในคลิปเพิ่นก็เลยติ่โตมาให้เ้าเป็นสะพาพบุญก็ได้ฝากเงินจำนวนค่าสร้างเดี๋ยวค่าคือค่าสร้างคือว่าหกพันน้องน้องหกพันเพิ่นก็ได้ฝากมาเป็นที่เรียบร้อยที่ว่าเงินค่าสร้างจะเป็นเงินคงเมย์หนูคําโซนอยู่ทางประเทศของกเุง่็ได้ฝากมาให้ คือน้ำเห่านี่แหละเงินนะรอให้สร้างเป็นมาเฮ็ดกะคือว่าเห่อมาใจจะฝากทั้งแม่ครับฝาพิมฝากขอบุญขอบคุณเพิ่นเด้อที่กับเพิ่นได้มาให้ค่าสร้างแม่ขอขบบุญขอบคุณนำแม่หนูขั้งสอนที่อยู่ฮ่องกงเนาะที่เพิ่นได้มาสอยค่าสร้างให้แม่พรได้ห้องน้ำได้ใช้ได้สะดวกสบาย ขอให้เพื่อนมีสุขภาพแข็งแรงได้ล้ำรวยเงินทองขอให้การงานเพื่นนอนราบรื่นเนาะเจริญงงเงิ่งยิ่งขึ้นไปส่วยแม่พ่อนะไรก็ขอให้เพื่อนได้กลับคืนร้อยเท้าพันเท้าได้สมมุมม่มนตรารถนาทุกอย่างเด้อแม่เอ้ยอเนาะตั้งน้องพิมเน้ราเป็นยเยอะเจ้าส่วนพิมก่<ข>อนลูกนี <ขอ S 1> ่ว่าพิม พิ่ก็ได้โดยเป็นยังเนาะชวนลูกกับขอให้เมนูคำซอนกับพบเจ้าความสุขความจเจริญสบายอกสบายใจสุขภาพแข็งแรงเนาะพบเจอแต่สิ่งดีดีกิจ,จการงานก็นขอให้จเจริญก้าวหนา้าแล้วก็ดีใจร้ายที่ว่าแม่ได้ได้ห้องน้ำแล้ <สา S 2> วโดวยเนาะทางแม่พรอกับสั์พิมพ์มคกนกะบได้ขอบุญขอบคุณไปท่านเมนูคำซอนที่ว่าได้ เห็ดห้องน้ำเพิ่นได้ให้คาสร้างห้องน้ำเพิ่นจังใดถาม,มีเบิ่งคิดนี่กะทั้งดูกะมาแจ้งข่าวให้เพิ่นได้หู้แล้วเนาะทั้งสร้างเพิ่นก็นได้ลงมือเห็ดแล้วเตะกันยังบ่สําเร็จ์ทา่าเพิ่นสําเร็จเมือ่อใดกัคือว่าลูกก็สิมิจ่มาใจคาสร้างเพิ่นเป็นทีเรียบร้อยก็ดีใจนะเพิ่นจิได้มีห้องน้ำใส่เป็นการสะดวกสบายทั้งน้องพิมพกับิได้อยู่นำเม่เบิ่งแย่งเมยตลอดไปกันซิบได้คิดอยากไปทำงานอีกเพราะว่า นี่สิ้นกระเบิดแล้วห้องน้ำก็มีแล้วคอยเห็ดคอยหาไปน้ำบ้านเด้อทั้งนองก็ได้เฮ็ดคุดพักคุดหา้าเห็ดงานพักปลูกพักคายไปน้ำถ้าว่ามีงานการยังอยูเล่าเขากับเห็ดไปบ่ต้องไปจากแม่รกบาดนี่เร้อยสงสารแม่ไปบ่ได,ถด,ดปป้ถึงเสี่ยห้องน้ำกะแม่บ่สะดวกได้เผี่ไปมาเองจั้าเ้อล่มล,มลมงน้ำห้องน้ำเห็ดกัได้เจ้าก็ต้องอยู่ไปถ้าว่าเมือ่อใดเมื่อนึง่งเจ้าเป็นลูกกต้ตัอยู คุณยายเพิ่นเห็นเจ้าความดีของเจ้ากะสีพาเจ้าจะเลื่อนขึ้นถ้าว่าเจ้าไปจากแม่เจ้าอัดบ่มีภูมิอยู่ในแม่เจ้าคุณยายเพิ่นเฉสียโอ้นางนี่นีป้าแม่เนาะแม่ยหญบ่ได้เจ้ากับกายเป็นลูกที่บ่ดีเจ้าก็ต้องอยู่กับแม่ของเจ้าเด้อเพิ่มเงีแม่เจ้าโตไปทางทองน้าก็อีกอุดรคือึินเช่วก็มีแต่ ใครทางน่องก็ไปถามเรื่องเงินประตูเรืองที่ใดก็การพี่โตห์ห์เอ้ยอื่ทางมานี่กะข้าวกระชิโครก้าวคนเด้เมื่อมื่อมาหน้าวุ้นแรงข้าวกระชิกล้ามเลร่น้ำไม่อีกนี่ก็คือว่ามาแจ้งข่าวดีให้พู้เนาะข้าวขอโตก้าวคนได้มื่อเมือขอบใจน้ำลูกเด้อที่ลูกบุญมาได้เป็นสะพานบุญช่วยแม่ เขาก็ขอบใจหลายๆลำให้โดยให้สำเร็จผลเรื่อยๆมีคือกันเนาะอยู่ดีมีเ้งหมุนหมัดของแม่ในแม่เได้โดยลยกับก้อนมาโดยเนาะพ่อเม่์พี่น้องเขาก็ได้มาบอกทางข่าวดีป้าพนเพิ่นหรือป้าสาวพิมพ์ที่ว่าได้ค่าสร้างเป็นทีเรียบล้อยเนาะ สบุนกะสิขอเจ้าคิปสะก้อนจังใดกะขอขอบุญขอบคุณเนะ้อทางเมนูคำสอนที่ว่าไว้วางใจลูกเนาะที่ให้มาเป็นสะพานบุญมานีลูกก็ได้มาทำหนา้าที่ได้มาบอกข่าวดีให้เพื่อนห้าหูเนาะแหมเนาะถ้าว่าเมือ่อใดทั้งสร้างเพื่อนได,ด้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยลูกก็สิเอาเงินมาใจ่ายให้เพื่อนตามที่เม่บอกมาลูกก็ขอขอบุญขอบคุณเม่หลาย,ลายๆที่ไว้วางใจลูกกะถ้าว่าลูกว่าพิดพลาดป,ประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเดอ้อพ่อเม่พี่น้อง เบอสุขุสุคนที่ติดตามสบุญอยู่โดยสําหรับคลิปนี้สบุญกะขอขอบคุณขอบคุณไปทางพ่อเมยพี่น้องเอฟซีเบอสุขุสุ่คนที่ติดตามเฮ้าตั้งแต่ต้นจนจบและบกขามโฆษานากะฝากพ่อเมยพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกําลังใจฮหดคลิปต่อไปเนาะซ่องน้อยน้อยของเฮ้าเพื่อเป็นการเติบโตสู่อนาคตข้างหน้าพ่อเมยพี่น้องเลยกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เพื่อเป็นกำลังใจสมบุญขอขอบุญขอบคุณในรายเด้อทั้งเมย์บุรโนคข้ามโนให้ให้ทั้ทงลูกมาสำใดกยกโคให้กับไปหาเมย์ร้อยเท่าพันเท่ากับลูกขออวยพรอวยไจให้เมย์ข้มเจ็บให้ได้ข้มไข่ให้มีให้เมย์อนุมั่นควันยืนปรรถนาสิ่งใดก็โคสงคราะห์งมงคลปรถนาเด้อเมย์เด้อ นอนรับก็ให้เมย์ได้เงินพันนอนผ่านก็ให้เมย์ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนเมื่อไปก็ให้ได้เมย์แก้วมีโชคโชคให้บ่ให้มาผ่านเมย์ทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้เมย์ลาบลื่นก็ขอให้เมย์คิดดีก็ให้เมย์ได้ดีทำสิ่งใดก็ขอให้สมมุาไปรารถนาขอให้เงินไดน้องทองไหมาเด้อเมย์เด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมดำดังใจเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี